เอาเลยครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Project Slayer ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนคุณผู้ชมสอบเข้ากลุ่มนักล่าอสูรนั่นเองนะครับจะสอบยังไงเนี่ยสอบยากหรือเปล่าผมจะสอนในคลิปนี้ละกันนะครับไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
Robux หมดแล้วเติมร้านไหนดีนะ
นี่เลยมารุช็อปร้านเติม Robux rate แจมแถมยังมีบริการกดผลปีศาจและ gift game pass ด้วยแหละมาต้องจัดหน่อยแล้ว สำหรับคุณผู้ชมคนไหนต้องการเติม Robux ราคาโคตรแจ่มมาทางนี้เลยสโมกบัคร้านบริการรับเติม Robux สูงสุดถึง rate สิบ บริการ gift item ทุก map และฟาร์มเวลราคาถูกแถมยังมีจำหน่าย ไอ ดี ไก่ตันและกล่องสุ่มไก่ตันอีกด้วยอุดหนุนลิงก์ด้านล่างเลยนะจ๊ะ สิ่งแรกที่คุณผู้ชมจะต้องทำนะครับนั่นก็คือมายังสถานที่สอบ Final Selection นะครับ teleport กับรถม้ามาได้นะครับถ้าเรานั้นปลดล็อกแผนที่แล้วแต่ถ้ายังไม่ได้ปลดล็อกแผนที่นะครับผมจะแปะแผนที่ไว้บนจอแล้วกันนะครับวิ่งตามแผนที่ที่ผมแปะไว้ได้เลยนะครับมันก็จะมีข้อจำกัดในการสอบด้วยนะครับเราจะต้องเป็นมนุษย์เท่านั้นนะครับเป็นอสูรเนี่ยสอบไม่ได้นะครับเพราะว่าเราเนี่ยจะเป็นนักล่าอสูรนะครับเออและจะต้องเลเวลสิบห้าบวกด้วยนะครับมีเวลาในการเปิดสอบด้วยนะครับเราจะต้องมาให้ตรงเวลานะครับเวลาในการเปิดสอบนะครับก็จะอยู่ขึ้นบนจอเลยนะครับตรงสถานที่สอบอะนะคือต้องแบบมาก่อนเวลาสอบประมาณห้านาทีนะครับเพื่อกันพลาดอะนะอันนี้ก็คือเปิดสอบแล้วนะครับผมเมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าเราจะมีชีวิตแค่สามชีวิตนะครับถ้าตายครบทั้งสามชีวิตเนี่ยสอบไม่ผ่านนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยรักษาชีวิตตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าสถานที่แห่งนี้เลือดเรามันไม่รีให้นะครับเลือดลดแล้วลดเลยนะครับและตรงนี้นะครับก็คือที่ขาย bandage นั่นเองนะครับจะเห็นได้ว่าเราไม่มีเงินในการซื้อนะครับเงินเราเนี่ยจะมีศูนย์เวนนะครับเราจะต้องฟาร์มเงินในสถานที่ตรงนี้แหละให้มีเงินเพื่อพอที่จะซื้อ bandage นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับคุยกับ เอ็น พี ซี นะครับอันนี้ก็คือ quest แรกนะให้เราหาดาบคาตานะนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะมีน้องๆใน live stream คอยนำคอยช่วยนะครับก็ตามน้องๆเข้ามาครับวิ่งมาทางนี้เนาะ นู่นนู่นนู่น เฮ้ยอสูรเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมคือผมไม่แน่ใจนะครับว่าสถานที่เนี่ยเป๊ะทุกรอบหรือเปล่านะครับอืมก็อันนี้ quest แรกก็เสร็จไปแล้วนะครับ quest ต่อไปครับให้เราไปหาจอห์นนี่นะฮะคุณผู้ชมก็ดู เอ็น พี ซี ขึ้นบนจอแล้วกันนะครับขึ้น เอ็น พี ซี คนไหนนะครับนอกจาก เอ็น พี ซี ผมแดงเนี่ยก็ไปหา เอ็น พี ซี คนนั้นนะครับรับ quest จากจอห์นนี่นะครับจอห์นนี่บอกว่าให้เราฆ่าอสูรนะครับตรงนี้สิบตัวนะครับนี่เลยมันจะมีบอกสถานที่อยู่แล้วนะครับว่าให้ฆ่าอสูรตรงไหนนะครับก็ฆ่าให้ครบสิบตัวนะครับแนะนำนะให้สร้างปาร์ตี้ไว้นะครับเราจะได้เคลียร์แบบเร็วมากขึ้นนะครับเฮ้ยโหดนะนี่ เมื่อ quest แรกเสร็จไปแล้วนะครับเราก็ไป quest ต่อไปกันต่อครับ quest ต่อไปมันก็จะมีขึ้นบอกไว้บนจอเหมือนเดิมนะครับ quest ต่อไปคุยกับ เอ็น พี ซี คนนี้ครับโอเบะนะฮะคุยไปครับคือ quest อันนี้นะครับบอกให้เราเนี่ยหาแอปเปิลหนึ่งหา banana หนึ่งหาสตรอเบอรี่หนึ่งและตอนนี้ผมเจอกล้วยแล้วนะครับเก็บกล้วยไปเลยครับนี่คือเก็บคนนึงเนี่ยน่าจะได้ทุกคนเลยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะอันนี้ก็จะเป็นจุดสตรอเบอรี่นะฮะนี่ก็มาตามจุดแบบนี้ได้นะครับอาจจะมืดหน่อยนะแต่ว่าดูคร่าวๆกันได้นะครับแล้วก็ขาดแอปเปิล ส่วนจุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดแอปเปิลนะครับน้องๆเขาหาเจอนะครับนี่เลยจุดนี้บอกเลยว่าผมหาโคตรนานนะฮะ <laughs> หานานมากๆเก็บมาครับเรียบร้อยเมื่อ quest นี้เสร็จแล้วก็จะมี quest ต่อไปต่อนะครับไปตาม เอ็น พี ซี ที่มันขึ้นไว้บนจอนั่นแหละนะครับไม่ยากเลยนะฮะทำคนเดียวจริงๆก็ทำได้แต่ว่ามันจะใช้เวลานะครับคุยไปเลยครับเขาบอกว่าให้เราเนี่ยมาทำ quest ตอนกลางคืนนะฮะและใช่ผมต้องมาอีกรอบนึงนะครับมาตอนกลางคืนนั่นเองคือ quest นี้นะครับให้เราฆ่าอสูรเจ็ดตัวนะครับจัดแจงฆ่าอสูรให้ครบนะครับ โอเคครบ เมื่อ quest ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ quest ต่อไปครับผู้สาวผมชมพูนะฮะก็วิ่งไปเลยครับคุยกับผู้สาวเลยครับผู้สาวคนนี้เนี่ยบอกให้เราเนี่ยฆ่าอสูรนะครับอีกแล้วนะฮะห้าตัวนะฮะก็จะแจ้งเลยครับฆ่าอสูรให้ครบห้าตัวฟึบนี่บอกเลยว่าอสูรตรงนี้โหดที่สุดแล้วนะครับเอออันนี้คือ quest รองสุดท้ายแล้วนะครับ ตัวสุดท้ายนี่เลยเรียบร้อยครับก็ถือว่าเป็นการฟาร์มไปด้วยนะฮะหลังจากนี้นะครับก็จะเป็น quest สุดท้ายแล้วนะครับผมแนะนำให้คุณผู้ชมนะครับนำเงินทั้งหมดไปซื้อ bandage ให้หมดเลยนะครับเพราะว่า quest สุดท้ายเนี่ยเป็น quest ฆ่าบอสนั่นเองมาคุยกับ เอ็น พี ซี คนนี้เป็น quest สุดท้ายแล้วนะครับชื่อว่าสตีฟนั่นเองนะครับ quest นี้นะครับให้เราฆ่าบอส Hand Demon นะครับอสูรมือนั่นเองนะครับได้ฆ่า Hand Demon นะครับปีศาจมืออ๋อโอ้โห drop กล่อง tier สิบเลยเหรอ โอ้ interesting guys น่าสนใจมาก วิธีการฆ่าบอสตัวนี้ง่ายๆนะครับให้ขึ้นไปฆ่ามอนตัวนี้ที่สูงๆนะครับและตอนนี้เหลือผมกับน้องอีกคนนึงนะครับเพราะว่าน้องๆคนอื่นเนี่ยเดสมอลเล่กันหมดแล้วนะครับต้องล่อบอสมาก่อนนะครับแล้วก็ยืน skill ไปเลยครับผมเชียร์อยู่ พี่ก็ขอไม่ได้ของดีๆนะครับถ้าพี่ได้ของดีพี่อาจจะแบบกรี๊ดเลยก็ได้นะครับ แล้วตอนนี้บอสก็ตายไปแล้วนะครับแน่นอนว่าไม่ drop ของอะไรเลยนะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับการสอบเข้ากลุ่มนักล่าอสูรนะครับก็จะมีแค่นี้แหละเราก็จะได้รับของรางวัลด้วยนะครับอย่างแรกเลยเราจะได้ยูนิฟอร์มนะครับอ่านี่เลยเขาบอกว่าให้เราเนี่ยไต่ระดับไต่ rank ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอา rank ขึ้นไว้บนจอแล้วกันนะครับมี rank อะไรบ้างแล้วเราจะได้มาเป็นหินด้วยนะครับหินที่แบบเอาไว้ซื้อของนะครับแทน Robux นะและจะได้มาเป็นนกอีกาประจำตัวของเราด้วยนะครับว้าวมีคู่หูรู้ใจแล้วนะครับนกอีกานะครับมันจะมี quest ให้ทำด้วยนะครับผมจะเอา quest ขึ้นไว้บนจอด้วยนะครับนะก็ตามนั้นละกันนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการสอบเข้ากลุ่มนักล่าอสูรไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกันกดไลค์ด้วยถ้าชอบมากๆฝากกันกด Subscribe ด้วยก็จะขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ